สันกลาง คอนเทนเนอร์กุ้ง
วงจรเครื่องหยอดเหรียญอเนกประสงค์ วงจรใช้ไฟเลี้ยง 12 โวลต์ DC บวก 12 โวลต์ เข้าด้านบนและกาวเข้าด้านล่าง เป็น connector ไฟเลี้ยง ต่อมาเป็น connector ของหน้าสัมผัสรีเลย์ connector นี้เอาไว้ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้า 220 โวลต์ 24 12 5 หรือเป็นโวลต์อื่นๆก็ได้ ส่วน connector ต่อมาเป็น connector สำหรับต่อกับสล็อตหยอดเหรียญ รายละเอียดก็จะมี บวก 12 โวลต์ มีกาว มีคอยล์หรือเคาน์เตอร์ สวิตช์นี้เป็นสวิตช์ในการตั้งค่า การทำงานของวงจร หน้าจอจะแสดงผล จำนวนเหรียญขั้นต่ำที่เราต้องหยอดเข้ามา เดี๋ยวจะลองหยอดเหรียญ2 บาทกับเหรียญ1 บาทให้ได้ตามจำนวน อันนี้เหรียญ2 บาท หยอดเหรียญ2 บาทไปแล้วหน้าจอก็จะโชว์จำนวนเหรียญที่ต้องหยอดเพิ่มก็คือขาดอีก1 บาท เราก็หยอด1 บาทเข้าไป ก็จะเริ่มทำการนับถอยหลังตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้ เมื่อนับถอยหลังเสร็จก็ จะกลับมารอรับเหรียญต่อไป เดี๋ยวทดลองอีกทีหนึ่ง หยอดเหรียญ2 บาทเข้าไป ขาด1 บาท เสร็จแล้วเราหยอดเหรียญ1 บาทเข้าไป ก็เริ่มทำงาน ในระหว่างที่ทำงานเราสามารถหยอดเหรียญเพิ่มได้ เดี๋ยวจะหยอดเพิ่ม1 บาทนะครับ เวลาก็จะเพิ่มครับ ต่อมาเป็นการตั้งค่าการใช้งานโหมด จะมีปุ่มอยู่3ปุ่มก็คือปุ่มโหมด ปุ่มอัพ ปุ่มดาว โหมดการใช้งานก็จะมีอยู่3โปรแกรม พอเรากดปุ่มโหมดจะโชว์โปรแกรมที่1 กดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้ามา ตรงจำนวนเหรียญขั้นต่ำที่เราต้องหยอดในครั้งแรก ตัวนี้จำนวนเหรียญขั้นต่ำที่เราต้องหยอดในครั้งแรกตั้งไว้3 บาท ตัวนี้ถ้าเราจะเพิ่มก็กดปุ่ม up ถ้าจะลดก็กดปุ่ม down พอเราตั้งเสร็จแล้วให้เรากดปุ่มโหมดเพื่อที่จะออกไปหน้าจอหลัก ตอนนี้คือให้หยอดเหรียญขั้นต่ำ3 บาท คราวนี้เรามาดูโหมดที่ 2 กดปุ่มโหมด กดปุ่มอัพ เลยไปกดปุ่มดาวกลับมา เป็นโปรแกรมที่ 2 กดปุ่มโหมดเพื่อที่จะเข้าไป โปรแกรมที่ 2 นี้ จะเป็นการตั้งค่าว่า 1 บาท เราจะให้นับถอยหลังกี่วินาที ตอนที่โปรแกรมที่ 1 เราตั้งไว้ 3 แล้วโปรแกรมที่ 2 เราตั้งไว้ 5 วิก็คือ3คูณ5ถ้าหยอด 3 บาทก็จะได้ 15 วินาที โปรแกรมที่ 2 นี้ก็กด up down ได้เหมือนกัน ต่อมากดปุ่มโหมดเพื่อที่จะออกไปหน้าจอหลัก กดปุ่มโหมด เดี๋ยวเราจะไปโปรแกรมที่ 3 กดปุ่ม up โปรแกรมที่ 3 แล้วกดปุ่มโหมดอีกครั้งหนึ่ง พอเข้ามาโปรแกรมที่ 3 นี้จะเป็นการตั้งค่าความสว่างของหน้าจอ กดปุ่มดาว 1 ก็คือความสว่างน้อยสุด 2 ก็เพิ่มความสว่างเข้าไป 5 6 จะตั้งได้ 1 ถึง 6 ระดับ กดปุ่มโหมด ก็จะกลับไปหน้าจอหลัก รอรับเหรียญ